สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ และรายการกินลมชมเพลิน วันนี้ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนนะคะ ก็สามารถไปเที่ยวกับนุ่นได้ วันนี้นุ่นจะพาไปเดินชิมชิลช็อปนะคะ แล้วก็แชะภาพถ่ายรูปสวยๆ ในบรรยากาศของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่จะพาไปเดินเรียบคลองนะคะ แล้วก็ดูวิถีชุมชนของชาวบ้านด้วย ส่วนตัวอย่างรายการวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโปรแกรมในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้ว วันนี้นุ่นจะรับอาสาพาไปเที่ยวเอง งั้นเราไปลุยกันเลย ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ของตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และเป็นความร่วมมือของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ กับผู้นำท้องถิ่น และตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้จากการนำผลผลิตที่ได้ผลิตเนี่ยจากในท้องถิ่นนะคะ มาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้และก่อให้เกิดการสร้างงานภายในชุมชนค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่นะคะ ก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ หรือว่าอยู่โซนกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ เราก็จะมาเจอกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนนะคะ สัมผัสกับวิถีชีวิตริมน้ำของชาวพระประแดง และยังสัมผัสกับกิจกรรมทั้งในเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพกายนะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นอกจากจะเอาใจใส่เรื่องคุณภาพของสินค้าแล้ว ยังไม่ลืมที่จะใส่ภูมิปัญญาไทย อาทิสมุนไพรลงไปในสินค้าด้วย ด้วยความอบอ้อมอารีของคนที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้ชุมชนตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ ติดตามรายการแล้วก็สามารถโทรมาขอได้ <laughs> เปิดประมูลนะ ขนมหม้อแกงสามสามอย่างร้อยนี่มีเป็ดด้วยเห็นไหม ซื้อไปฝากนะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
กลุ่มบางน้ำผึ้งพอเพียง
มีชื่อไหมคะ บางน้ำผึ้งพอเพียงอ๋อของที่นี่เนาะ
ค่ะ ของที่นี่ของตำบลบางน้ำผึ้งเลยค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยก็จะมารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้เราเป็นศูนย์เรียนรู้ของตำบลบางน้ำผึ้งแล้ว
อืม เหรอคะก็
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยสามารถมาเรียนได้
ใครอยาก ได้ ใคร คนภายนอกอยากศึกษาดูงานต้องติดต่อกับศูนย์เรียนรู้ อยากดูของใครผลิตภัณฑ์ อยากดูตัวไหนเราติดต่อได้
ค่ะ อืม
ประสานงานได้เลย
ดีมากๆเลยค่ะที่นี่ก็เป็นบ้านเรือนไทยนะคะที่คุณเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยเข้าไปนั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้สบายๆเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ
วันนี้นะคะเรามีเชฟก็ไม่ต้องเรียกว่าเชฟเรียกว่ามือชงนะคะสุดหล่อคนนี้เลยนะมาชงให้นะนุ่นขอน้ำแดงโซดาหนึ่งแก้วนะคะ
ยังไม่ ได้ครับ ทำทำแดงโซดาแก้วนี้
อ่าลุงบอกเฮ้ยทำแดงโซดาแก้วนึงดิ
ทำแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอ้โหไวมากอ่าเดี๋ยวควักเงินก่อนนะคะ
ที่นี่ที่นี่จะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะมันจะไม่มีอะไรแบบคนที่เข้ามานี่ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
เชิญเลยที่ไหนเนี่ย
อันนี้เป็นจากกินลมชมเพลินค่ะพา
อ๋อเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กัน
ได้ครับเลี้ยงวันหนึ่งครับ
นะคะ เลี้ยงวันหนึ่งกราบขอบพระคุณ
เอ๊ะทำอีกแก้วหรือสองแก้วไอ้หนูนั่นแก้ว
กราบขอบพระคุณลุงลุงงามๆเลย
เฮ้ยเอาทำอีกแก้ว
อ๋อคุณลุงเลี้ยงอ่ะเฮ้ยเราต้อง present ให้เยอะๆเลยนะที่นี่ <laughs> ไม่ได้เอาหน้านะพูดเลยเขาก็มีเมี่ยงขายด้วยนะคะก็ไม่แพงเลยถาดใหญ่สามสิบบาทถาดเล็กยี่สิบบาทมาอุดหนุนกันได้นะคะที่เรือนไทยที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่เลยนะคะ แซ่บมากเอาไม่ใช่อร่อยมากเลย คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าปลาอะไรพูดเพราะที่สุด เฉลย ปลาครับปลาครับ อ่าซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีปลาคราฟให้เราเนี่ยมาให้อาหารกันด้วยและเรานะก็จะไปให้อาหารปลาคราฟกันที่นี่ก็ยังมีหมูแคระแล้วก็แพะที่เราจะสามารถให้อาหารได้นะคะไปกันเลย ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะเขาก็จะจัดเป็นซุ้มทางเดินมีความยาว สองกิโลเมตรกว่าเลยค่ะและใครที่จะมาที่นี่นะคะก็ต้องทำท้องให้ว่างที่สุดเพราะว่าที่นี่อาหารการกินนะคะหลากหลายมากทำให้มีคนนะคะอยากจะมาริมลองของดีของที่นี่เช่นก๋วยเตี๋ยว ขนมครก หอยทอดทอดมันปลา หมึกไข่เสียบห่อด้วยใบตองและยังมีของหวานพื้นเมืองฝีมือชาวบ้านค่ะเช่นขนมถ้วยขนมจากม้าห่อขนมตระกูลทองและยังมีผลิตผลจากชาวบ้านเช่นมะพร้าวอ่อนมะม่วงน้ำดอกไม้แต่ว่าอาหารเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะมีมากมายเลย ตอนนี้ก็กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นเล็กพิเศษเลยนะคะเพราะว่าหิวมากแล้วช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว สุนันท์ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามสิบค่ะ อร่อยอร่อยคิดว่าคงจะอร่อยนะคะเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้หิวอะไรก็อร่อยหมด ใช่ปะ สำหรับศูนย์สินค้าโอท็อปของที่นี่นะคะ สร้างสรรค์จากชุมชนในหมู่บ้านนะคะ และตำบลใกล้เคียงในจังหวัดสมุทรปราการ สินค้าโอท็อปเนี่ยก็มีหลากหลาย เช่น บ้านธูปสมุนไพร ผ้าประดิษฐ์จากรกมะพร้าว โมบาย และของตกแต่งบ้านสวยงามนะคะ ใครจะเชื่อนะคะว่าสถานที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ยังมีบรรยากาศที่ดีแล้วก็อุดมสมบูรณ์แบบนี้ให้เราได้มาเดินเที่ยวชมนะคะ แล้วก็ชิมช็อปกันแบบสบายๆ ก็ใครที่มีเวลาว่างนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันนักขัตฤกษ์ก็สามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้เป็นหนึ่งตัวเลือกให้กับทุกๆคนเลยค่ะ และที่นี่ยังมีกิจกรรมการร้องเพลงในสวน และที่นี่นะคะยังมีกิจกรรมดีๆสำหรับคนชอบปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็มีการจัดส่วนไว้สำหรับเป็นโซนสำหรับคนปั่นจักรยานค่ะ เพื่อสูดบรรยากาศของธรรมชาติที่นี่นั่นเอง ราคาก็ไม่แพงนะคะ แค่ชั่วโมงละ สามสิบ บาท หรือว่าทั้งวันเนี่ยก็ แปดสิบ บาท ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาตินะคะศรีนครเขื่อนขันธ์นั่นเอง ก็อยู่ห่างไม่ไกลมากจากตลาดบางน้ำผึ้งที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้ก็เราจะมาปั่นจักรยานกันนะคะ ชิลๆในสวนสาธารณะแห่งนี้ งั้นถ้าเราพร้อมแล้วไปปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพกันดีกว่า ขึ้นก่อนนะ ไปไงวะ อืม ปั่นจักรยานปั่นปั่นจักรยานค่ะที่นี่นะคะก็มีคนที่มาปั่นจักรยานเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะทั้งครอบครัวนะคะพาคุณลูกๆหลานๆมาเที่ยวเล่นสวนสาธารณะที่นี่แล้วก็ยังมีแบบว่าเพื่อนๆหรือว่าคู่รักเนี่ยมาปั่นจักรยานกระหนุ่งกระหนิงอารมณ์ว่าแบบว่าเป็นหนังเกาหลีอะไรอย่างงี้ไงเออนะคะแล้วที่นี่ก็ยังมีการให้อาหารปลานะคะนี่นุ่นก็ซื้ออาหารปลามาด้วย เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันตอนนี้นุ่นขอทรงตัวในการขับจักรยานให้ดีก่อนเนาะเออจะได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกัน ไปกันเลย
กำลังจะเย็นแล้วอากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ คนก็เลยมาปั่นจักรยานกันเต็มไปหมดเลยฮัลโหล ฝรั่งเต็มเลยอะ
นี่เขาก็กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารสวนสาธารณะนครศรีศรีนครเขื่อนขันธ์นี่แล้วเขาก็มีเลนนะคะเนี่ยมันจะมีป้ายบอกเลนสำหรับคนพิการก็สามารถปั่นจักรยานได้เหมือนกัน บรรยากาศนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะพูดเลย เราจะวิ่งจ็อกกิ้งแบบว่าเบาๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนปั่นจักรยานเนี่ยมากมายเลย เราก็จะได้มารู้จักกันบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ พากวนนะคะมาปั่นจักรยานกันเป็นกวนเลยก็ทำให้เกิด การสร้างสรรค์แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะ ปลาที่นี่นะคะตัวใหญ่มากเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ มีปลาที่พูดเพราะด้วยนั่นก็คือปลาคาร์ฟ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าปลาอะไรพูดเพ เพราะที่สุด เฉลย ปลาครับปลาครับ อ๋อ <laughs> ที่นี่ก็ร่มรื่นนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากนะยิ่งวันนี้แดดไม่ค่อยมีเนี่ยคนเยอะเป็นพิเศษเลยเหมาะมากนะสำหรับวันที่หยุดพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวกับครอบครัวถ้าคุณผู้ชมว่างก็ สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ที่นี่นะ เราจะได้แบบว่าพักผ่อนแล้วก็ได้ทำอะไรดีๆในวันดีๆอย่างมีประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์ เนาะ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  เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะที่นุ่นเนี่ยได้พาไปเที่ยวนะคะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมาทั้งวันเลยได้ทั้งไปหาของกินอร่อยๆนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไปชมไปชิมไปช็อปถ่ายรูปสวยๆเก็บไปฝากเพื่อนๆได้หลายรูปเลยก็เป็นการเที่ยวที่แบบว่าเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะเพราะว่าสถานที่ที่นี่ก็เงียบสงบแล้วก็สบายผู้คนที่นี่เขาก็มีน้ำใจเวลาไปไหนก็อบอ้อมอารียิ้มทักลูกค้าตลอดเวลาเลยแม่ค้าที่นี่เขาก็น่ารักกันทุกคนค่ะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่นี่กันด้วยนะคะสำหรับที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะก็ขอฝากถึงคนกรุงนะคะที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบกันในตอนนี้นะคะก็อยากให้ลองมาเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกันที่นี่ได้นะคะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่เองสำหรับช่องทางการติดตามรับชมรายการกินลมชมเพลินนะคะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ว่ากินลมชมเพลินตามด้วยชื่อตอนค่ะก็สามารถติดตามรับชมนุ่นได้แล้วสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่นี่ก็มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟราดหน้าน้ำแดงหมูกระเพราปลากระเพาะเต้าหู้หมี่กรอบข้าวหน้าตาต่างๆ <laughs> แล้วมันไม่แล้วคือมันเว้นวรรคไม่ถูกอ่ะมันเว้นติดกันอ่ะ แล้วนุ่นก็อ่านไม่รู้ <laughs> Slow life แบบ เรียกได้ว่าของกินที่นี่นะคะมีมากมายหลากหลายชนิดเลยทั้งของขาวของหวาน
ของคาวของหวาน
<laughs>